สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับช้างุึกไทยนะครับทีมฟุตบอลชาติไทยที่รับชัยชนะจากการแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและนำความสุขความภาคภูมิใจมาให้คนไทยอีกครั้งหนึง่งซึ่งก็ทําให้เส้นทางที่จะผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของทีมชาติไทยนั้นสดใสย,ยิ่งขึ้นนะครับขออภคุณูนักกีฬาโค้ช ทีมงานที่มีส่วนร่วมในการมอบความสุขให้กับคนไทยอยีกอย่างที่สาคัญก็คือการแสดงถึงความสามาคัคคีการทํางานเป็นทีมความมุ่งมั่นตั้งใจและความมีน้ําใจเป็นนักกีฬาเป็นตัวแทนที่ดีให้กับประเทศไทยของเราก็ขอขอ,ขอบคุณกองเชียร์ด้วยนะครับสิ่งทั้งันที่รัฐบาลและคอสชอกําลังทําเวลานี้หนึ่งคือการวางพื้นฐานประเทศไทยเข้มแข็งตั้งความมั่นคงเศรษฐกิจกสังคมกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและการต่างประเทศ ตลอดจนแก้ไขเรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติและเรื่องเร่งด่วนอันได้แก่ยาเสพติดการบุกทรัพยากรธรรมชาติการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่การจัดหาที่ทํากินให้ประชาชนโดยคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติการปรับโครงสร้างการเกษตรให้สอดคล้องกับการแก้ปัญหาภัยแรงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกการจัดระเบียบสังคมและการแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของเกษตรกรการปรับปรุงระเบียบการค้าการลงทุนใหม่ ดูแลเซกเตอร์เศรษฐกิจอื่นด้วยนะครับเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ SME หลายเรื่องนะครับเป็นการแก้ไขอีกหลายเรื่องก็เป็นการทำใหม่นะครับซึ่งก็เป็นไปตามแผนงานปฏิรูประยะที่1ของคอสชและรัฐบาลนี้นั่นเองนะครับ2ก็คือการขับเคลื่อนการปฏิรูประยะที่1ที่เกิดขึ้นต่อไปหลังจากการดำเนินการมาตั้งแต่หลัง22พฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม60นะครับ และจะมีการจัดทําแผนเป็นรูปให้ชัดเจนขึ้นซึ่งจะต้องส่งต่อให้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งดําเนินการต่อไป 3. คือการจัดทํายุทธศาสตร์ชาติ20ปีนะครับและดําเนินการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนที่12อย่างเป็นรูปธปรรมโดยมีการกาหนดผลสำลจไปล่วงหน้า 4. สนับสนุนการทําง,งานของกรทสทชในการจัดทํารัฐธรมนูญใหม่และกฎหมายลูกนะครับเพื่อได้รับการยอมรับจากสากลและก็สอดคล้องเหมาะสม กับสังคมไทยเพื่อจะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในปัจจุบันนะครับ5การปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางอันได้แก่ตำรวจอายการศาลองค์กรอิสระโดยระยะที่1นั้นจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายปัจจุบันนั้นรวมแล้วประมาณกว่า300ฉบับนะครับให้มีความทันสมัยในทุกๆด้านรวมทั้งกฎกระทรวงระเบียบสำนักนายก ระเอียบทางั้วมาลอีกเป็นจำนวนมากนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความไว้วงใจในการบังคับใช้กฎหมายรวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้มีการปฏิบัติตนภายใต้กฎหมายอย่างเคร่งครัดลดความขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ที่จะต้องปรับปรุงตนเองให้ทํางานเพื่อประชาชนอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง 6. กการสร้างความเข้าใจกับสังคมประชาชนในต่างประเทศและในประเทศด้วยนะครับถึงการพัฒนาด้านการเมืองและการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน รวมถึงในเรื่องของการปฏิรูปประเทศในระยะปัจจุบันและระยะต่อไปนะครับ 7. คดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูงมีการตกค้างมาเป็นระยะเวลานานทั้งในส่วนที่รัฐบาลเป็นโจทและเป็นจำเลยจากพุ่งที่ผ่านมาจนปัจจุบันนะครับรัฐบาลนี้ไม่ต้องการจะทิ้งภาระไว้ให้กับพี่น้องประชาชนรัฐบาลต่อไปนะครับในการประชุมครลมอครั้งที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการชี้แจงสรุปคดีสั้พันสั้งพันต่างๆที่เกี่ยวข้องรัฐบาลในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งคดีที่รัฐเป็นโจท์จานวน6คดีและเป็นจําเลยจํานวน6คดีนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้คอรมอได้รับทราบข้อมูลพื้นฐานและหารือร่วมกันถึงแนวทางในการดําเนินการแก้ไขให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะได้ไม่ตกเป็นภาระให้กับรัฐบาลต่อไปนะครับบางคดีก็เกือบ20ปีมาแล้วก็มีนะครับรัฐบาลน,นี้ก็จะแก้ไขให้ได้มากที่สุดนะครับตามกรอบของกฎหมายและการบวนการยุติธรรมนะครับ8กรณีคดีความต่างๆที่ทําให้เกิดความเสียหายเกิดความขัดแยง้ง ยพ้องยิ่งการทุจริตคอร์รัปชันก็ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับได้นําไปสู่กระบวนการยุติธรรมและมีการต่อสู้ตามกระบวนการของศาลอย่างเป็นธรรมประเด็นสำคัญก็คือผู้ถูกกล่าวหาจะต้องปฏิบัติตัวเช่นเดียวกับผู้ถูกกล่าวหาคดีอ,อื่นๆนะครับที่เป็นประชาชนโดยทั่วไปที่ต้องต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมโดยผู้ถูกกล่าวหาในคดีความร้ายแรงจะต้องเข้าใจไม่บิดเบือนหรือกล่าวอ้างให้กระบวนการยุติธรรมเสียหายเพราะทุกอย่างนั้น ต้องให้เป็นไปตามกฎหมายที่มีการบังคับใช้อยู่แล้วนะครับทุกกรณีต้องดำเนินการตามขั้นตอนข้อกฎหมายที่กําหนดไว้อย่างชัดเจนทั้งนี้คอตชอรัฐบาลไม่ได้ทําเพื่อการแกล้งไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับแต่อย่างใดก็จะขอร้องสื่อต่างๆนะครับไม่อยากให้มีการขยายความขัดแยง้งให้ช่วยการศึกษาดูข้อกฎหมายนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจให้สังคมนะครับให้ร่วมมือกันในการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ใช่ปล่อยให้เปไปตามกระแสะอย่างเช่นในปัจจุบัน ั้งนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคอดีความต่างๆอันประกอบไปด้วยประชาชนทั่วไปภาคเอกชนประชาสังคมรวมทั้งสื่อที่มีจรรยาบรรณนะครับคุณาช่วยกันสร้างความมีเสรีภาพของประเทศความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้โดวยวิธีการปกติตามกฎหมายปกตินะครับไม่ขยายความขัดแยง้งโดยไม่จําเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องทําให้ต่างประเทศเกิดความเชื่อมั่นในประเทศไทยสําหรับหลายภาคส่วนนะครับที่ผ่านมานั้นก็มีเจตอารมณ์ที่ดี แต่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่ก็ไม่ได้เจตนานะครับในการสแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องอานไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เนื่องจากประเทศยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะยังมีความอ่อนไหวอยู่มากเราต้องเริ่มสร้างความปลองดองของคนในชาติให้เกิดขึ้นในใจของทุกคนก่อนนะครับไม่ใช่ต้องใช้การบังคับหรือทําให้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมและชื่อเสียงของประเทศชาติต้องเสียหายอีกต่อไป สำหรับเรื่องอ,อื่นที่ผมอยากชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างนี้นะครับเรื่องสาการน้ําผมก็อยากให้ประชาชนทุกคนมีความตระหนักรู้ถึงสาการอย่างแท้จริงไม่ได้ต้องการสร้างความตื่นตระหนกแล้วก็เป็นการเตรียมการรับมือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตรัฐบาลจําเป็นให้ข้อแท้จริงในปัจจุบันนะครับกับทุกภาคส่วนเพราะทรัพยากรน้ําเรานั้นมีจํากัดสร้างเองไม่ได้เกิดขึ้นเองไม่ได้แต่เราสามารถบริหารภายใต้ความขาดแคลนได้ ปัจจุบันนั้นเราต้องพึ่งพาน้ําฝนเป็นหลักที่ผ่านมาถึงจะมีฝนตกลงมาบ้างนะครับมีพายุอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนมากก็จะตกบริเวณท้ายเขื่อนตกนอกพื้นที่ที่มีอ่ออางเก็บน้ําทําให้ไม่สามารถกักเก็บน้ําไว้ได้ทั้งในเขื่อนและนอกเขื่อนนะครับประกอบกับต้นน้ํามีการตัดไม้ทําลายป่าแล้วก็ในพื้นที่ทั่วไปด้วยนะครับทําให้ดินนั้นไม่สามารถอุ้มน้ําไว้ได้ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดฤดูดฝนแล้ว แต่ปริมาณน้ไํไในเขื่อนยังอยู่ในระดับต่ํากว่าที่เราตั้งเป้าไว้นะครับที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้เตรียมการอย่างที่สุดในการที่จัดหาแหล่งกักเก็บน้ําแห่งใหม่ในการรองรับน้ําในฤดูแล้งที่กําลังใกล้จะหมดลงซึ่งความพยายามต่างๆนั้นก็ประสบผลดีอยู่บ้างนะครับแต่เราก็ยังวางใจไม่ได้ในการใช้น้ําในปีหน้าคือปี2559นะครับรัฐบาลต้องดูแลน้ําต้นทุนสําหรับภาคการเกษตรทั้งในและนอกพื้นที่ชมประทาน ภาคอุตสาหกรรมการผลักดันน้าเค็มเพื่อรักษาสมบูลของระบบนิเวศบริเวณปากอ่าวและที่สาคัญที่สุดก็คือน้ําสําหรับอุปโภคบริโภคที่จําเป็นต่อการดํารงชีตประจําวันของพวกเราทุกคนนะครับดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนก็มีดังต่อไปนี้นะครับ1การประหยัดน,น้ําในทุกๆกิจกรรมและทําให้มีนิสัยเลยนะครับโดยเฉลี่ยคนไทยใช้น้ํา120รลูกบาศเมตรต่อคนต่อวันถือว่าสูงเป็นอันดับ3าของอาเซียนเลยนะครับ หากเจ็ดบล้านคนช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำให้ลดลงก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับ 2. คือการขอความรู้พี่น้องเกษตรกร,รในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกข้าวหรือพืชที่ใช้น้ํามากนะครับมาเป็นการเพาะปลูกพืชใช้น้ําน้อยอื่นหรือการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจและการประมงตามแหล่งน้ําที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงความเสีย,าสยหายของพืชผลแต่เพราะว่าขาดแคลนน้าในปีหน้าได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาชีพใหม่ๆที่มีรายได้มากขึ้นนะครับทั้งนี้การใช้ภาคเกษตรกรรมที่นําน้ําไปใช้นั้นมีสัดส่วนสูงสุดเลยนะครับประมาณร้อยละเจของปริมาณน้ําต้นทุนผมได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรากรและกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานในพื้นที่นะครับได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร,รให้ครบวงจรไปจนถึงด้านการตลาดด้วยนะครับการปรับเปลี่ยนพืชอะไรก็ตามต้องมีการตลาดด้วย สองการสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรอ,อันนี้เป็นงานที่ต้องทําร่วมกันนะครับทาหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาังคมและพี่น้องประชาชนนะครับล่าสุดนั้นคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนได้ประชุมหารือเพื่อวางยุษษทธศาสตร์ในการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนในนานโยบายหลายลอย่างนะครับและนาหน่วยงานต่างๆนั้นมาเชื่อมโยงกันให้เป็นระบบให้เกิดผลเป็นรูปธรรมหลายแนวคิดที่เสนอมาจากคณะกรรมการชุดนี้ เป็นประโยชน์มากนะครับผมอยากจะเห็นเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆเช่นการใช้ศูนย์เครือข่ายประชาวบ้านทั่วประเทศมาเป็น,นกลไกในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรในพื้นที่โดยให้เขาเรียนรู้จากผู้ร่วมอาชีพเดียวกันที่ประสบความสําเร็จท่านต้องช่วยเหลือและเรียนรู้จากกันและกันนะครับพี่จุงน้องเพื่อนจุงเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนของท่านเอง 2. การใช้ผลงานวิจัยและพัฒนา เพื่อปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์และเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตซึ่งเรื่องนี้ต้องเร่งทํานะครับอย่างจริงจังประเทศไทยนั้นมีการลงทุนการวิจัยพัฒนาไปมากเรามีงานวิจัยกว่า2องแสนสามหมโครงการนะครับโดยเฉพาะในปี58ที่ผ่านมานั้นเราได้ใช้งบวิจัยกว่า20 0 0 0ล้านบาทเรามีผลงานด้านกเกษตรกรรมที่ยังเยินกว่า510โครงการนะครับจนถึงวันนี้เราต้องขับเคลื่อนเชื่อมโยงงานวิจัยเหล่านั้นให้มีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ผลผลิตการเกษตรให้ได้นะครับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทันทีวันนี้นั้นเกษตรกรไทยเราต้องเป็นเกษตรกรยุคใหม่สร้างผลผลิตมีคุณภาพมีความแตกต่างเพื่อไม่ให้ถูกกดราคาจากพ่อคา้าหรือจากตลาดโลกนะครับแล้วก็ให้เราอยู่รอดได้ในภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน 3. คือการส่งเสริมด้านการตลาดต้องมีความเข้าใจในเรื่องของดีมาและซัพพลายทั้งการสนับสนุนให้มีตลาดชุมชนตลาดท้องถิ่นและตลาดนัดขายผลิตภัณฑ์อินรีย และการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนสินค้าและการสนับสนุนตลาดส่งตรงนะครับเพราะยิ่งเรามีตลาดเกิดขึ้นในชุมชนมากเท่าไหร่เงินก็จะหมุนเวียนในพื้นที่มากขึ้นเท่านั้นจะเป็นการช่วยสร้างรายได้และการจ้างงานให้เกิดขึ้นในชุมชนแล้วก็ยังไม่ต้องเสียเวลานะครับในการขนส่งสินค้าเสียเงินค่าขนสง่งเพื่อไปขายที่ไกลๆอีกด้วยนะครับแล้วก็4การพัฒนาระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมนะครับ p g s ซึ่งระบบนี้รเริ่มโดย สมาธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติซึ่งเป็นระบบที่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตชุมชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบม,มาตรฐานผล,ผลผลิตของกันเองในพื้นที่ทําให้เกิดความมั่นใจในสินค้าของตนในชุมชนนะครับในอนาคตซึ่งอาจจะต่อยอดไปสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์และสร้างมาตรฐานสินค้าส่งออกสร้างแบรนด์อะไรต่อไปนะครับและก็5การสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาเช่นสนับสนุนให้สถาบันการศึกษาจจกการเรียนการสอน หรือเปิดหลักสูตรด้านเกษตรจั่งยืนเกษตรอินทรีย์ C, ครบวงจรอาจจะเป็นช่วงบ่ายเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ๆและสนุนการพัฒนาด้านการเกษตรโดยใช้น,นวัตรกรรมนะครับให้เกิดขึ้นเรื่อยๆไปนะครับแล้วก็3ในเรื่องการแก้ไขปัญหาการทําบรงวงผิดกฎหมายยูยูอันนี้เป็นปัญหาสาคัญของชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อาจจะถูกละเลยปล่อยให้มีการบักผมไม่เป็นเวลานานจนต้องให้องค์กรระหว่างประเทศ มากาหนดนะครับมีมาตรการกดดันต่อการประมงของไทยรัฐบาลน,นี้ก็ต้องเร่งในการแก้ไขนะครับโดยมีสวปปเป็นคนไกลหลักในการแก้ปัญหานั้นปัจจุบันมีความคืบหน้าไปมากนะครับต้องขอบคุณความทุ่มเทในการทํางานของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรวมทั้งพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์นะครับที่ให้ความร่วมเป็นอย่างดีก็ <c oughs> มีบางท่านไม่เข้าใจายอยู่บ้างนะครับหลายคนก็บอกว่าเออต้องดูแลพี่น้องชาวประมงดูแลกัน ชีวิตความเป็นอยู่มาก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นมันมีผลกระทบแน่นอนนะครับจากการเขาใช้กฎหมายไม่ว่าจะจะดูแลใครก่อนใครหลังก็ตามเพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดระเบียบด้านการประมงของไทยให้เป็นเป็น,ปนตามตามหลักสากลด้วยนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่เกิดความเดือดร้อนไปด้วยปัจจุบันนั้นคอรมก็ได้นุมัติงวประมาณวงเงินราว2 3 0รอยสิบล้านบาทอีกนะครับสำหรับช่วยเหลือ เยาวาผู้ประกอบการเจ้าที่ประจาเรือไถเรือในท้ายช่างเครื่องในการที่จะต้องหยุดทําการประมงชั่วคราวนะครับจนกว่าจะมีการดำเนินการทางเอกสารการขึ้นทะเบียนการทำาอนุญาตต่างๆให้ถูกต้องซะก่อนนะครับทั้งนี้การดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าวนั้นผมก็เน้นย้ำให้ดำเนินการโดยทันทีที่มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้วซึ่งต้องเป็นไปตามหลักการความโปร่งใสนะครับส่วนเรื่องการรับตรวจสอบความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาไอยูยูจากผู้แทนสภาพยุโรป ห่วง1 3ถึงตุลาคมนี้รัฐบาลโดยสปมพก็มีความพร้อมในทุกๆด้านอาที่เช่นนะครับนโยบายการจัดการประมงทะเลพรกประมงแผนบริการแห่งชาติแผนการตรวจสอบย้อนกลับแผนการติดตามควบคุมเฝ้าระวังและแผนป้องกันปราบปรามการข้ามลุ่มในเรือเป็นต้นนะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่าผลที่ออกมานั้นน่าจะไปในทางที่ดีนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการทําให้ทุกอย่างถูกต้องเป็นไปตามหลักสากล แล้วก็ดูแลพี่น้องชาวประมงด้วยนะครับซึ่งก็จะทําให้ระบบนิเวศและทรัพยาการทางทะเลข,ของเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไปช่วยลูกช่วยหลานนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงรักอีกด้วยสําหรับประเด็นที่ต้องเขา้เขาใจร่วมกันก็คือการที่เราต้องระมัดระวังการขายสินค้าประมงในตลาดโลกด้วยนะครับซึ่งนับวันจะลําบากขึ้นเพราะมีการแข่งขันมากขึ้นนะครับมีกติกามากมายนะโดยเฉพาะในเรื่องของกติกาทางด้านการประมง ในหน้านาเสรีนะครับในทุกประเทศซึ่งปัจจุบันนั้นสินค้าของไทยแล้นมีมูลค่าหลายแสนล้านบาทนะครับถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาอายุนี้ให้ได้เราจะถูกกดดันหรือถูกยกเลิกการซื้อสินค้าเหล่านั้นด้วยนะครับเราจะไปขายใครละ่ะนะจับได้เท่าไหร่ก็ขายไม่ได้นะครับก็เป็นพวกกันเองมันก็เหลือมากเกินไปไม่มีไรายได้นะครับเราต้องลงมือกันนะครับแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ4ในการเดินหน้าประเทศไทยตามรูปแบบของรัฐบาลในระยที่หนึ่งนั้น ตั้งแต่เรามาเข้ามานะครับยุติความผัดแย้งในวันที่22พฤษภาคม57นะครับก็เราก็เป็นการทําเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนนะครับที่สำคัญสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อปากท้องและชีวิตประจําวันของพี่น้องประชาชนโดยตรงรวมทั้งในเรื่องการลดความเหลื่อมล้าสร้างความเป็นธรรมในสังคมระยะที่1นะครับปัจจุบันเรากําลังเข้าไปอยู่ในระยะที่2นะครับซึ่งมีความสําคัญมากต่อการวางกฎกติกาทางสังคมโดยนี้มีการจัดทาร่างรัฐธรรมนูญ ที่จะต้องมีความเป็นสากลและก็สอดรับกับความเป็นไทยเพื่อจะแก้ปัญหากรจายความยุ่งยากความขัดแย้งหรือติดกับดักทางการเมืองติดกับดักประชาธิปไตยที่สะสมมาย,ยาวนานให้ได้นะครับรวมทั้งในการวางรากฐานที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับสังคมไทยผ่านการไปรูปอีกสิบเอ็ดด้านนะครับตามที่ได้ประกาศเป็นจุดยืนของรัฐบาลและคอชอไปแล้วในการที่จะนําพาเปลี่ยนผ่านประเทศของเราเข้าไปสู่ระยะที่3ก็คือการมีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง ภายใต้รัฐธรรมนูนใหม่นะครับซึ่งอาจจะต้องมีกลไกแก้ปัญหาทางตันทางการเมืองที่สามารถพึ่งพาได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้การแก้ปัญหาการเมืองด้วยฐานครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของประวัติศาสตร์ชาติไทยรวมทั้งต้องมีการปฏิรูปที่มีกรอบชัดเจนที่ครอบคลุมทุกมิติการพัฒนาของประเทศแล้วก็มียุทธศาสตร์ชาติระยะยาว20ปีที่เป็นมากกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะสั้น5ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเข็มทิศสำหรับการบริหารประเทศของรัฐบาลต่อไปซึ่งก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนโดยเพราะภาคธุรกิจการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศต้องการเห็นความชัดเจนจากภาครัฐที่ผ่านมานั้นอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับก็ทําให้ประเทศชาติเสียโอกาสนะไม่เอือ้ออำนวยต่อกันไม่ร่วมมือกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสในการที่จะทําให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเป็นฐานการผลิตเพราะเราไม่มีสิ่งต่างๆที่ผมพูดมานะครับวันนี้ เราก็ได้ทําให้เขาเห็นนะครับผมก็ได้พยายามไปพูดไปชี้เข้าใจทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เขาเห็นให้เขาเชื่อมั่นในสิ่งนี้เราพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นแก้ปัญหาเก่าๆนะครับที่เหลือยังทําไม่สําเร็จอะไรก็แล้วแต่ก็หวังว่ารัฐบาลหน้าและกต็ต่อไปนะครับจะมีการปรหารประเทศที่มีทำอภิบาลมีการมี่วนร่วงของประชาช,ชนโดยมีกรอบการปฏิรูปและยุทธศาสตร์ชาติที่ประชาชนจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจให้ความร่วมมือด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดสาหรับการทํางานตามรถแบบะยะที่สองก็คือการสื่อสารให้ตรงกันและต้องไม่ถูกปิดเบือนนะครับในทั้งสองระดับก็คือระดับนโยบายปัจจุบันเรามีแม่น้ำห้าสายนะครับหรือสี่สายบวกอคอทสตอก็แล้วแต่นะครับมีสภาขับเคลื่อนการไปรูปประเทศและคณะกรรมาการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันนะครับทั้งเรื่องเป้าหมายบทบาทและการทํางานให้ประสานสอดคล้องกันทั้งนี้สบทนะครับสภาขับเคลื่อนประเทศนั้นจะ ต้องใช้11ประเด็นปฏิรูปคอสชอเป็นตัวตั้งนะครับเป็นกิจกรรมหลักแล้วก็นําประเด็นปฏิรูปและประเด็นพัฒนาอื่นของสปชเดิมมาหลอมรวมมาไว้ส่วนกรทก็ต้องมีแนวทางในการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็กล่าวไปหลายครั้งแล้วนะครับโดยท่านประธานก็กล่าวเองไปแล้วด้วยนะครับก็คสือการร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นสากลเหมาะสมกับบริบทประเทศไทยสร้างประชาธิปไตยที่สงสิมบ,บทบาทหน้าที่พลเมืองไม่ใช่กล่าวถึงเสรีภาพอย่างเดียวหรือเสรีภาพที่ไร้ขีดจำกัดอีกต่อไปนะครับ สามแก้ไขปัญหาการเมืองในอดีตป้องกันปลิการรัฐสภานะครับและการุริตพิษมิอชอบมีคนกายการตรวจสอบและถุงดุลและการส่งเสริมธรมาภิบาลและก็สี่เปิดโอกาสการมีส่วนร่วมและก็รับฟังความคิดเห็นอย่างกว้างขวางนะครับตลอดเวลาห่วงต่อไปนี้นะครับให้ตัวถึงด้วยสุดท้ายนี้ในการส่งเสริมภาพลักษณ์และบทบาทของไทยในเวทีโลกนั้นผมได้รับรายงานว่าอาคารแสดงประเทศไทยนะครับในงานเวิ l ์กโฟร์ปีนี้ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสาเตุลาคม2 5 1 8นณเมืองมิลานประเทศอิตาลีในปรับรูปลักษณ์การนําเสนอจากสารไทยที่ชาวโลกคุ้นเคยมาเป็นงอบนะครับที่ชาวนาไทยใช้ในการปลูกข้าวในเวลาที่ไปต้องไปตากแดดตามฝนนะครับก็ใช้งอบเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงครั้งนี้ซึ่งเป็นการสื่อสารว่าประเทศไทยนั้นพร้อมที่จะเป็นครัวโลกเพราะเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ อาคารแสดงของเรานั้นสามารถประชันกับอาคารของประเทศต่างๆกว่า140ประเทศ,เท,ศทั่วโลกนะครับโดยสื่อยักษ์ใหญ่ของอิตาลีนะครับต่างให้ความสนใจแล้วก็โหวตให้เป็น1ใน5ของอาคารที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมมาโดดเด่นนะครับในขณะที่ c n เก็ยกให้ว่าเป็นการออกแบบอาคารจัดแสดงที่น่าประทับใจที่สุดมีผู้เข้าคิวรอเข้าชมอย่างล้นหลามเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับผมทราบว่าบางวันรอถึง4ชั่วโมงนะครับ เทเลียคือหมื่นสองพันคนต่อวันและสูงขึ้นถึงวันละหมื่นหกพันคนในสัปดาห์แรกผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับและร่วมกันภาคภาคูมิใจในความสำเร็จครั้งนี้ที่ได้นําเอาเอากลักษณ์ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกเรียกความเชื่อมั่นในประชาคมโลกโดยเฉพาะนักลงทุนนักท่องเที่ยวให้กลับคืนมาสู่บ้านเราอีกครั้งนะครับเห็นไหมครับความเป็นคนไทยของเรานั้นไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับน่าภาคภูมิใจเราต้องช่วยกันเผยแพร่ เพื่การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็คืนความเป็นคนไทยที่น่ารักนะให้ยั่งยืนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจะทเกประเทศมั่งคงประชาชนมั่งคั่าชาไทยยั่งยื